สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการประกอบฝาท้ายรถอีแตนดัมกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะครับประกอบกันเลยนะ ตัวนี้นะครับจัดระยะให้ได้กึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วติดกาวครับผม ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วหูยึดนะครับหูยึดของเขานะครับเราจะมาประกอบตำแหน่งนี้นะครับสังเกตนะครับหูยึดนะครับจะมีลักษณะโค้งมนนะครับเดี๋ยวเราแต่งให้เป็นเหลี่ยมนะครับเพื่อที่เวลาประกอบนะครับจะได้แนบสนิทนะ แต่งให้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะ ประกอบเลยนะครับ โอเคนะครับฝาท้ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับเสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบใส่กับตัวรถกันนะครับ วิธีการประกอบใส่กับตัวรถนะครับเราจะนำคัตเติ้ลบัดมานะครับแล้วก็ ลนไฟหนึ่งข้างนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถล็อกกันได้นะครับนี่นะครับยกตัวอย่างนะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประกอบกันเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับส่วนมากพ่อค้าจะใส่จากด้านในออกมาด้านนอกนะครับอย่างนี้นะเสร็จแล้วนะครับ ตัดออกนะครับโดยให้เหลือไว้ นิดนึงนะครับเหลือไว้นิดนึงเพื่อที่จะให้สามารถ ลนไฟได้นะครับประมาณนี้นะครับเหลือไว้นิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ทำอีกข้างหนึ่งครับ โอเคครับ การประกอบและติดตั้งฝาท้ายเสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ